เดยเอาไฟที่ไหนมาดูดทีได้นไม่มีไฟนะ้หน้าตกูมากรดไม่ตีน้ลอไม่มีไม่มีบนางไง่น้ำมันม่นิ่งน้ำนิ่งนะตัวนี้ลอยยังไงก็ลอยคูต้องบอกให้เพื่อนออกกันก่อนไงแล้วคูก็เสียบเลยคูไปลอยปล่า

S <S อุปกรณ์เนี้ยกูอยู่เนี้ยครูอยู่ที่กูเนี่ยคูมือไม่นิ่งไม่ลอยอ่ะมันจงมไปฟัง <S 2> <S 2> <S <S ไม่เรียบเบสกินมาที่เบสม,มาดีาด่ดยูไม่เล่เบส